ทำความรู้จักกับ sashimono เทคนิคการต่อไม้แบบญี่ปุ่นที่ไม่ต้องใช้ตะปูแม้แต่ดอกเดียว โดยเทคนิคนี้นะคะถูกใช้มาตั้งแต่สมัยช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ส่วนใหญ่ก็จะถูกนำมาใช้ในบ้านของซามูไรหรือว่าพ่อค้าที่มั่งคั่งในประเทศญี่ปุ่น โดยแต่เดิมนะคะไม้ที่ถูกนำมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นไม้เพาโลเนีย และไม้สนฮิโนกิที่นำมาใช้ในการทำโครงสร้างของบ้าน ปราสาท วัด หนึ่งในอาคารไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกสร้างขึ้นจากไม้ชนิดนี้ และยังคงตั้งตระหง่ามาเป็นเวลากว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีแล้ว โดยไฮไลท์ของเทคนิคนี้นะคะ ก็คือการเข้าไม้ส่วนใหญ่จะใช้การแกะสลักและเดือยค่ะ ซึ่งจะเป็นการเข้าไม้แบบดั้งเดิมของญี่ปุ่น ที่จะทำให้ไม้ทั้งสองชิ้นสามารถประสานกันได้อย่างพอดีไร้รอยต่อโดยไม่ต้องใช้ตะปู ซึ่งมีความซับซ้อนและต้องใช้ความแม่นยำมากๆ นอกจากนี้โครงสร้างหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่ใช้วิธีการต่อไม้แบบ sashimono ก็ยังทนต่อแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว ที่ทำให้ตัวอาคารยังสามารถตั้งอยู่ได้ แม้จะผ่านเวลามานานนับร้อยปีแล้วก็ตาม